สวัสดีครับนักศึกษาครับ พบกันอีกครั้งในหัวข้อ ห้าจุดสี่จุดหนึ่ง Big Data Analytics เพื่อใช้ในการพยากรณ์แนวโน้มในอนาคตหรือ Predictive Analytics นะครับ ซึ่งเราได้คุยกันมาเยอะละนะครับ ลองมาดูในแง่ของ Tool ที่ใช้ในการทำนายอนาคตนะครับ ผมเลือก Tool ตัวหนึ่งมาให้นะครับ ซึ่งเป็น Tool ที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็น Tool ที่พูดง่ายว่าเป็นที่นิยมนะครับ ชื่อ Mahout นะครับ Mahout คืออะไรนะฮะ Mahout ถ้าแปลเป็นศัพท์ทางภาษาอังกฤษก็คือควานช้างนะครับ คนที่ขี่หลังหลังช้างนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ tool ที่เราจะใช้คือ Apache Mahout นะครับ Apache Mahout เป็นเครื่องมือการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ในค่ายของ Hadoop นะครับ ซึ่งเราคงรู้จัก Hadoop ดีนะครับ เป็นเป็น pioneer เป็นผู้บุกเบิกทางด้าน Big Data นะครับ แล้วก็ Mahout เนี่ย ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือ Data Mining บน Big Data นั่นเองนะครับ ซึ่งรันอยู่บน Hadoop Framework เพื่อวัตถุประสงค์หลักคือการเรียนรู้ของเครื่องนะหรือ Machine Learning ที่มีจุดเด่นแตกต่างไปจากอันอื่นก็คือเรื่องของตัว Scalable นะครับ หรือ Scalable Machine Learning Library นะครับ และอัลกอริทึมการลดขนาดคือ Dimensionality Reduction Algorithm นะครับ ซึ่งก็เป็นที่โด่งดังในยุคในช่วงแรกที่ประกาศตัวออกมานะครับ Mahout นั้นถูกพัฒนาจาก Java นะครับ และภาษา Scala นะครับ จุดกำเนิดของ Mahout ตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับ ใน Apache Lucene Project นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นโปรเจกต์หลักละนะครับ ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับนั้นจุดเด่นของ Mahout นะครับเเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่ในการจัดการงานทางด้านวิทยาศาสตร์และการวิจัยนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือพวกที่นำเอาคำนะครับมาทำนายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกล่าวในรายละเอียดอีกทีนะฮะ คือการนำเอาข้อมูลขนาดใหญ่มาวิเคราะห์ และนำผลวิเคราะห์ไปทำนายอนาคตนั่นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้ Apache Mahout จึงถูกนำไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ทำนายข้อมูล และการทำเหมืองข้อมูลนะครับ กระบวนการงานหรืออัลกอริทึมของ Apache Mahout เนี่ยมีหลายตัวนะครับ ตัวที่เด่นๆหลักๆก็จะมีอยู่สามหมวดใหญ่ๆ ก็คือ Collaborative Filtering นะครับ หรือ ซี เอฟ นะครับ ซึ่งหรือถ้าเกิดคนเข้าใจ อาจจะได้ยินคำว่า recommendation system นะครับ อันนี้ก็อาจจะติดปากมากกว่า อาจจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ คือการนำเอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์นะฮะ แล้วก็ แนะนำว่า สินค้าตัวไหนดีหรือไม่ดีนะครับ ซึ่งก็เป็น recommendation system ที่ ใช้กันเยอะนะครับ อีกอันนึงเรารู้จักกันดี ซึ่งในวิชาที่แล้วก็พูดถึงมากก็คือ classification นะครับ คือการแบ่งกลุ่มสินค้า การจัดประเภทสินค้า ซึ่งอันนี้ก็เป็น data mining ทั่วไปนะครับ แล้วก็ data clustering นะครับ คือการแบ่งกลุ่มพฤติกรรม การแบ่งกลุ่มดีหรือไม่ดี จุดเด่นในการใช้ประยุกต์ใช้ต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นโมเดลหลักของ Mahout นะครับ มี สาม โมเดล คือ collaborative filtering นะครับ classification แล้วก็ data clustering ครับ